สวัสดีค่ะ พบกับครูก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูก้อยเอาเรื่องที่มีประโยชน์มากๆมาฝากเพื่อนกันนะคะ หลายๆคนถามเข้ามาค่ะว่าการสอบ YKI-testi คืออะไรนะคะ วันนี้จะมาเฉลย แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะคะ ใครที่อยากเรียนภาษาฟินนิช ติดตามครูก้อยได้ใน ไอ จี นะคะ mallikieli จุด Finnish ในนั้นครูก็จะอัพวิดีโอที่เป็นสั้นๆนะคะ ก็จะสอนวิธีการพูดภาษาฟินนิชประโยคนี้ประโยคนั้นเราก็สามารถนำไปใช้จริงได้เลยนะคะ แล้วครูก็จะใส่พวกเทคนิคเล็กๆน้อยๆ วิธีการเรียนภาษายังไงให้เก่งเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการอัปเดตอยู่สม่ำเสมอค่ะ ใครที่อยากเห็นบ้านเมืองฟินแลนด์เป็นยังไง เรียนภาษาฟินนิชเป็นยังไง เหมาะเลยนะคะ ให้เข้าไปติดตามได้เลยค่ะ มาเข้าเรื่องกันนะคะ YKI-testi คืออะไร คำว่า YKI ก็ย่อมาจากคำว่า Yleiset kielitutkinnot ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือการสอบวัดระดับภาษาทั่วไปนะคะ หรือชื่อภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า A National Certificate of Language Proficiency ก็จะแปลเป็นภาษาไทยว่า ใบรับรองความสามารถทางภาษาแห่งชาตินะคะ การสอบ YKI ก็เป็นการวัดความสามารถทางด้านทักษะภาษาอย่างเป็นทางการที่วัดผลผ่านทักษะฟังพูดอ่านและเขียนนั่นเองค่ะ การสอบ YKI มีให้เลือกสอบได้ถึง เก้า ภาษาด้วยกัน ซึ่งมีภาษาฟินนิช สวีดิช แล้วก็ภาษาซามิ ซึ่งเป็นภาษาทางเหนือของประเทศฟินแลนด์ เป็น สาม ภาษาในนั้นนะคะ สอบได้ระดับไหนบ้าง สามารถเลือกสอบได้ถึง สาม ระดับนะคะ จะมีระดับพื้นฐาน ระดับกลาง แล้วก็ระดับสูง ภาษาฟินนิชแบ่งออกเป็นทั้งสิ้น หก ระดับนะคะ ก็คือระดับที่ หนึ่ง ถึงที่ หก ระดับพื้นฐานก็คือระดับ หนึ่ง กับ สอง หรือเทียบเท่า อาร์ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง อาร์ สองจุดสอง ค่ะ ระดับกลางก็จะเป็นระดับที่ สาม ถึง สี่ หรือเทียบเท่า บี หนึ่ง ถึง บี สอง ระดับสูงก็จะเป็นระดับ ห้า กับ หก หรือเทียบเท่า ซี หนึ่ง ถึง ซี สอง ค่ะ เราจะสอบ YKI ไปเพื่ออะไรนะคะ ตัวอย่างเช่น สมัครเรียน สมัครงาน ขอสัญชาติฟินแลนด์ หรือเก็บไว้เป็นความภูมิใจส่วนตัวค่ะ แล้วเราจะต้องสอบระดับไหน อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของเรานะคะ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะสมัครขอสัญชาติของประเทศฟินแลนด์ เราก็จะต้องผ่านอย่างน้อยระดับที่ สาม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกสอบระดับกลางค่ะ ส่วนรายละเอียดในการขอสัญชาติว่าต้องใช้อะไรบ้างผ่านระดับภาษาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูจะทำคลิปแยกถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้ให้คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ครูจะได้รู้ค่ะว่ามีคนรอฟังอยู่ รู้ได้อย่างไรว่าภาษาเราถึงระดับที่จะไปสอบหรือยัง อันดับแรกก็เหมือนเดิมนะคะ ต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปสอบระดับไหน อย่างเช่น เราตั้งเป้าไว้แล้วว่า อ๋อ เราจะไปสมัครระดับกลางนะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าความสามารถเราถึงหรือยังนะคะ ถ้าเป็นระดับกลางครูแนะนำเลยว่านักเรียนจะต้องเรียนให้จบ Suomen mestari เล่มสามก่อน หรือการเรียนจบขั้นพื้นฐานสูงสุด เราต้องได้ อาร์ สองจุดสอง ก่อนเป็นอย่างน้อยนะคะ เพื่อที่จะไปเอา บี หนึ่ง ครูแนะนำว่าเราจะต้องเก่งกว่าระดับที่เราไปนะคะ เวลาสอบเราจะได้ไม่ประหม่าค่ะ หรือสามารถลองทำแบบทดสอบดูค่ะว่าระดับภาษาเราถึงไหนแล้ว โดยที่เข้าไปทำแบบทดสอบของเว็บไซต์ของมหาลัย Jyväskylä ตามลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ สอบที่ไหนเวลาอะไร อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเมืองที่เราอยู่นะคะ และการทำสอบ YKI เขาก็จะมีหลายๆสถาบัน แล้วก็ไม่ได้มีในทุกๆเมือง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าไปตรวจสอบที่ Opetushallitus ลิงก์ครูใส่ไว้ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลย ในลิงก์นั้นเขาก็จะแจ้งค่ะว่ามีสถานที่สอบที่ไหนบ้าง เมืองไหนบ้าง เวลาสอบคือวันที่เท่าไหร่ เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ ภาษาที่สอบเราก็เลือกซัวมี ระดับที่สอบเราก็เลือกเกสกิ ถ้าเราจะสอบระดับกลางนะคะ แล้วก็เมืองที่สอบเราก็เลือกเมืองที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะคะ เนื่องจากการสอบ YKI นะคะ เป็นการจัดสอบที่น้อยมาก คือประมาณ สี่ ครั้งต่อ หนึ่ง ปีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเต็มเร็วมากเวลาที่เขาเปิดให้รับสมัครนะคะ เพราะฉะนั้นครูแนะนำว่าถ้าคุณ plan ที่จะไปสอบ YKI ก็ต้องดูเวลาสถานที่อย่างน้อยนะคะ สามสี่ เดือนล่วงหน้าเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าใครลงทะเบียนไม่ทันนะคะ ครูก็แนะนำว่าให้ต่อคิว เพราะเราก็มีโอกาสที่จะได้ที่นั้นนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะต้องรอไปอีกครึ่งปีค่ะ อย่างตอนที่ครูสมัครเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ การสอบ YKI เขาก็เปิดให้ลงทะเบียนตอน แปดโมงเช้า แล้วครูลืม ครูมาลงทะเบียนอีกทีนึงตอน สองทุ่มนะคะ สิบสอง ชั่วโมงผ่านไป ปรากฏว่าเต็มแล้วนะคะ เร็วมากๆ ภายในวันเดียววันแรกที่เขาเปิดเลยล่ะค่ะ ครูก็เลยต่อคิว แต่โชคดีค่ะ อาทิตย์ถัดมาเขาก็ส่งข้อความมาว่ามีคน cancel นะ คุณจะเอาที่หรือเปล่า ครูก็เลยเอา ก็เลยได้สอบตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ สอบกี่ชั่วโมง การสอบ YKI นะคะ ก็วัดการฟัง พูด อ่าน เขียน ทั้งหมด สี่ ทักษะก็ สี่ ชั่วโมง บวกกับเบรกด้วยอีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ก็เราจะใช้เวลาสอบ YKI ทั้งวันโดยเฉลี่ยแล้ว ห้า ชั่วโมงอยู่ในสถานที่ที่สอบนะคะ ก็คือวันเดียวจบเลย ค่าสอบเท่าไหร่ ถ้าคุณต้องการสอบระดับพื้นฐาน ค่าสอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยูโร ระดับกลาง หนึ่งร้อยสี่สิบ ยูโร ระดับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ยูโร และเมื่อคุณได้รับผลสอบแล้ว แล้วคุณไม่พอใจนะคะ กับผลสอบอย่างเช่นเราพูด เราพูดคิดว่าเราพูดได้ดีอะทำไมเกรดเราได้น้อยจังเลยทำไมเราได้ไม่ถึงตามที่เราหวังนะคะ เราก็สามารถขอให้เขาตรวจทักษะการพูดให้เราอีกครั้งได้นะคะ แต่เราจะต้องจ่าย ห้าสิบ ยูโรค่ะ และถ้าเราต้องการให้เขาตรวจหมดเลยทั้ง สี่ ทักษะก็ ห้าสิบ ยูโรคูณ สี่ ก็เป็น สองร้อย นะคะ ก็คือทักษะละ ห้าสิบ นั่นเอง หมายเหตุค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการ special needs นะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะอ่านหนังสือมองตัวหนังสือไม่ค่อยเห็นนะคะ หรือหูอาจจะไม่ค่อยได้ยินแบบนี้เราจะต้องแจ้งตอนที่เราสมัครเข้าไปนะคะ เพื่อสถานที่สอบเขาก็จะมีการบริการพิเศษให้ค่ะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ คนที่ศึกษาภาษาฟินนิชอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะฟังเรื่องของการขอสัญชาติในประเทศฟินแลนด์ ให้ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือตั้งคำถามเลยก็ได้ เพื่อที่ครูจะได้เอามาพูดในวิดีโอถัดไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้กดไลค์ให้ครูด้วย แล้วก็แชร์ด้วยถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนของคุณนะคะ แล้วก็กด subscribe ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปของครูก้อย แล้วก็อย่าลืมติดตามครูใน Instagram นะคะ เพื่อที่จะได้เรียนภาษาฟินนิชจากคลิปสั้นๆ อัปเดตบ่อยครั้งทุกๆอาทิตย์นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้